มาแล้วครับกับตัวจริงเจ้า MG4 X POWER ครับผม สำหรับ MG ในปีนี้นะครับที่เปิดตัว MG โฟร์ มาขายใหม่ในบ้านเรานะครับมีด้วยกันทั้งหมด สี่ รุ่นด้วยกันครับเพื่อนๆ เริ่มที่ตัว D กับตัว X นะครับที่จะเป็นในส่วนของ Standard Range นะครับผมตัวนี้ก็จะให้แบตความจุอยู่ที่ สี่สิบเก้า กิโลวัตต์นะครับแล้วก็จะมีตัว Long Range เพิ่มขึ้นมานะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ หกสิบสี่ กิโลวัตต์นะครับระยะทางเพิ่มเติมก็จะได้เพิ่มมากขึ้นนะครับจะได้เดินทางไกลเนี่ยสะดวกสบายมากขึ้นและวันนี้ที่เราจะพูดถึงในส่วนของตัวท็อปสุดนะครับของกลุ่มบ้าพลังนะครับตัวนี้ครับ MG4 X POWER ครับผม สำหรับ MG4 X POWER นะครับเราจะเป็นรถนำเข้ามาทั้งคันนะครับแต่ในสามรุ่นแรกที่เราพูดไปแล้วนะครับจะเป็นผลิตในประเทศไทยล้วนๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของขุมพลังที่ว่าบ้าพลังกันบ้างนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เอาแบบนี้ครับรถคันนี้จะเป็นขับเคลื่อนนะครับแบบสี่ล้อนะครับจะมีมอเตอร์ทั้งหน้าและหลังนะครับมอเตอร์ด้านหน้าเนี่ยให้กำลังสูงสุดนะครับอยู่ที่สองร้อยสี่แรงม้านะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะอยู่ที่สองร้อยสามสิบเอ็ดแรงม้ารวมๆแล้วตัวนี้ครับแรงม้าอยู่ที่สี่ร้อยสามสิบห้าแรงม้าแล้วก็แรงบิดหกร้อยนิวตันเมตรเพื่อนๆว่ามันแรงขนาดไหนครับ สำหรับแบตเตอรี่นะครับคันนี้ที่ให้มาครับคือหกสิบสี่กิโลวัตต์ฮาวนะครับตัวนี้ครับตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี สามารถวิ่งได้สี่ร้อยแปดสิบกิโลเลยครับเพื่อนๆสำหรับเทคโนโลยีใหม่ครับที่เพิ่มขึ้นมาในส่วนของ MG4 X POWER เรานะครับจะเป็นในส่วนของกระจังหน้าแบบ Adaptive นะครับ ตัวนี้มันจะสามารถเปิดปิดเพื่อระบายความร้อนได้ตามอัตโนมัตินะครับยกตัวอย่างเช่นครับในขณะที่เราขับรถเร็วๆนะครับ ตัวกระจังหน้าตัวนี้จะปิดนะครับเพื่อทำให้สมรรถนะของตัวมอเตอร์ที่เราได้กล่าวไปแล้วเนี่ยวิ่งได้เต็มที่ครับผมตัวนี้ สำหรับไฮไลท์นะครับของเจ้า MG4 X POWER นะครับจะอยู่ในส่วนของล้อและยางนะครับนี่มาดูใกล้ๆเลยนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับจะให้ล้อขนาดสิบแปดนิ้วนะครับลายพิเศษเฉพาะของ MG4 X POWER นะครับตรงนี้มากับขนาดยาง สองสามห้าทับสี่สิบห้า อาร์ สิบแปด นะครับ ยางตัวนี้จะเป็นของ Bridgestone จะเป็นยาง อี วี โดยเฉพาะครับในส่วนของระบบเบรกครับก็มีการพัฒนานะครับให้สอดคล้องกับในส่วนของมอเตอร์ที่พละกำลังเยอะๆนะครับจานเบรกของเรานะครับด้านหน้าเนี่ยให้ขนาดสามร้อยสี่สิบห้ามิลลิเมตรครับและในส่วนของจานเบรกด้านหลังอยู่ที่สามร้อยสี่สิบมิลลิเมตรครับนอกจากจานเบรกแล้วนะครับคาลิเปอร์เบรกของเรานะครับที่มากับหนึ่ง pot ก็มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อให้ประสิทธิภาพในการเบรกเนี่ยสูงมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ยังจะมาพร้อมกับฝาครอบนะครับคาลิเปอร์สีส้มนะครับมาพร้อมกับเนี่ยตัวคำว่า X Power นะครับเป็นรุ่นเฉพาะของเขานะครับอ้อแล้วก็จะบอกว่า เบรกจากความเร็วหนึ่งร้อยนะครับจนหยุดที่ศูนย์กิโลเนี่ยให้ระยะเบรกสั้นที่สุดครับ สามสิบสามจุดเก้า เมตรเท่านั้นครับ สำหรับโหมดการขับเคลื่อนของตัว MG สี่ X Power เนี่ยนะครับ เพื่อนๆนะครับสามารถปรับโหมดได้จากหน้าจอตรงนี้นะครับแต่วันนี้จะมาเล่าให้ฟังครับว่าโหมดต่างๆเนี่ยทำงานยังไงบ้างนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปทีละโหมดเลยนะครับเริ่มจากในส่วนของตัวถ้าเพื่อนๆต้องการขับเคลื่อนแบบสี่ล้อตลอดเวลานะครับเพื่อนๆเลือกได้สองโหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Snow นะครับหรือเป็นสปอร์ตตรงนี้ถ้าเพื่อนๆกด Snow หรือสปอร์ตเนี่ย ขับเคลื่อนสี่ล้อตลอดเวลาแน่ๆครับทีนี้มันก็จะเหลืออีกสองโหมดนะครับ normal นะครับ normal ตัวเนี้ยจะเริ่มจากการขับสองล้อหลังก่อนนะครับแต่ถ้าลูกค้านะครับต้องการจะขับสี่ไม่เป็นไรครับกดคันเร่งให้จมครับปื๊ด นะครับตัวเนี้ยล้อหน้าก็จะทำงานด้วยก็จะกลับกลายเป็นขับสี่ล้อได้เลยในทันทีทั้งๆที่อยู่ในโหมด normal ก็ตามหรือ ไม่ว่าจะเป็นในโหมด eco ก็ตามนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นขับสี่ได้ไหม ถ้าพื้นฐานเลยเนี่ยเหยียบปกติหรือเหยียบจมก็ยังเป็นขับเคลื่อนสองล้อหลังก่อนอยู่ดีนะครับแต่ในโหมด Eco เนี่ยจะเป็นขับสี่ได้ก็ต่อเมื่อระบบนะครับอ่า traction control จับได้ว่ารถเริ่มมีการสลิปอะไรเงี้ยรถเริ่มจะควบคุมไม่อยู่ถ้ารถจับได้ว่ามีอาการกำลังจะถลายออกเงี้ยขับเคลื่อนสี่ล้อถึงจะทำงานได้นะครับตรงนี้ สำหรับอีกหนึ่งฟังก์ชันครับที่เพิ่มเข้ามาในตัว MG โฟร์ X Power ก็คือในโหมด One Pedal ครับ ตรงนี้เราสามารถใช้คันเร่งเดียวนะครับจังหวะเราเหยียบคันเร่งนะครับปื๊ดถอนคันเร่งนะครับรถก็แทบจะช่วยเบรกเองแล้วนะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนไม่สะดวกที่จะใช้ในส่วนของโหมด One Pedal จะกลับมาใช้ในส่วนของตัว Energy Recovery ก็คือคืนพลังงานเหมือนเดิมก็ได้เลือกเอาครับเลือกได้จากหน้าจอนี้ซึ่งในระบบนี้จะมีเฉพาะตัว X Power เท่านั้นอีกสามรุ่นที่ผลิตในไทยไม่มีนะครับ สำหรับภายในครับก็มีการปรับตกแต่งนะครับให้มีความดุดันเพิ่มเติมนะครับแล้วก็จะให้วัสดุนะครับที่ค่อนข้างพรีเมียมนะครับอย่างตัวนี้นะครับภายในก็จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็จะเป็นตะเข็บแดงแบบนี้นะครับ แล้วก็จุดขายของตัว MG โฟร์ X Power เลยนี่ครับ จะได้หนังนะครับที่เป็น Alcantara อย่างนี้นะครับตรงนี้ Alcantara ข้อดีของเขาคือยังไงเวลาเรานั่งขับรถนะครับตัวเบาะนะครับจะดูดตัวเราไว้นะครับทำให้เราเนี่ยนั่งขับเวลาจะเข้าโค้งเข้าอะไรเนี่ยมันจะค่อนข้างกระชับจะดึงตัวเราไว้ทำให้เราขับขี่เนี่ยค่อนข้างมั่นใจยิ่งขึ้นครับผม สำหรับ MG โฟร์ X Power นะครับทำตลาดนะครับด้วยสีเดียวกันทั่วโลกนะครับก็คือสีนี้นะครับสีเขียวด้านนะครับหรือ Premium Matte Green ครับตัวนี้นะครับก็จะตกแต่งมาพร้อมกับในส่วนของตัวอันนี้ก็จะเป็นเฉดใหม่นะครับเป็นสีดำเงานะครับตรงนี้ แล้วก็จะตัดกับลายสีบรอนซ์เงินนะครับด้านๆนะครับก็จะให้ความดุดันตรงนี้นะครับให้ทั้งด้านหน้านะครับด้านหน้าแบบเดียวกันนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังด้วยนะครับ สำหรับ MG4 X Power นะครับเรามีรถพร้อมส่งมอบแล้วนะครับที่ MG เอเบิล ทั้ง สอง สาขานะครับไม่ว่าจะเป็นสาขาปทุมธานี หรือสาขารามคำแหงก็ตามนะครับในส่วนของเรื่อง Test Drive นะครับสามารถมา Test Drive กันที่โชว์รูมทั้ง สอง สาขาได้เช่นกัน หรือว่าถ้าลูกค้าท่านไหนหรือเพื่อนๆไม่สะดวกครับมา Test Drive เดี๋ยวคลิปหน้าครับเราจะพาออกไป test drive กันให้ดูครับว่าแรงขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามคลิปถัดไปนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจรถ MG ทุกรุ่นนะครับสามารถติดต่อเอิร์ธมาได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า หก สอง หก นะครับที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับและเจอเอิร์ธได้นะครับที่สาขา MG เอเบิล ปทุมธานีนะครับผม